หากจะทำประกันรถยนต์สาวๆแบบเราควรจะทำประกันแบบไหนประเภทไหนดีนะ มาฟังกันค่ะ สาวๆนะคะ ควรทำประกันรถแบบไหนประเภทไหนอ่า ชั้นหนึ่งซ่อมห้างซ่อมอู่สองบวกสามบวกหรือสามอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าแบบไหนก็ได้ แต่ค่ะ วันนี้มีแต่อีกแล้วนะคะ แต่ควรจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้เอาแบบเรื่องตัวเองมาบอกเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ารถแบตหมด พอเราไปไหนแล้วเราจอดรถไว้แล้วพอจะมาสตาร์ทอย่างเงี้ยค่ะ แบตหมดทำอะไรไม่ถูกจะโทรเรียกใครล่ะ สมมุติว่าเราไปต่างที่ต่างถิ่น ไม่รู้จะโทรเรียกใคร ทำอะไรก็ไม่ถูก หรือบางครั้งเนี่ยเกิดเหตุกำลังสตาร์ทปุ๊บ เฮ้ย ทำไมรถเคลื่อนตัวลำบาก ก้มดูที อุ้ย ยางรั่ว ยางรั่ว เราก็ต้องเปลี่ยนยางอะไหล่ใช่ไหม คือจะบอกว่าเอ๋คนนึงเลยล่ะค่ะ ที่เปลี่ยนไม่เป็น ตอนแรกที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราก็แบบ เฮ้ย แล้วยางอะไหล่มันอยู่ตรงไหน อ่ะ ไปเปิดหลังรถ แล้วมันอยู่ตรงไหนอีกล่ะ หรือดูแล้วเจอแล้วเนี่ย มันจะเอาออกยังไง เราจะยกไหวไหม แล้วคือที่เราขับมาตั้งแต่แบบมีใบขับขี่ตั้งแต่อายุ สิบแปด จน จนทุกวันนี้คือถือใบขับขี่แบบตลอดชีพนะ เราก็เพิ่งจะเคยรู้ว่ายางอะไหล่เนี่ย มันก็ต้องเติมลมยางไว้ด้วย โอ้โห แล้ว ยังไงล่ะ รถเรามันมียางหรือเปล่า แล้วแม่แรงเนี่ยใช้ยังไง มันจะต้องไปต่อไปยันกับอะไรล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือแค่เรื่องพื้นฐานตรงนี้เรายังไม่รู้ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องถามเลยว่าเอ๋อะเปลี่ยนเป็นไหม คำตอบเลยเนี่ยก็คือไม่เป็นค่ะ ต้องโทรขอความช่วยเหลือเท่านั้น หรือบางครั้งเนี่ยอยู่ๆรถเราเสียโดยเราก็ไม่รู้สาเหตุอะเสียคือแบบเฮ้ยมันสตาร์ทไม่ได้อะรถมันเคลื่อนตัวไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบหม้อน้ำรั่ว เบรกมีปัญหา เกียร์มีปัญหา หรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสาเหตุที่ทำให้รถอะค่ะ ไม่สามารถใช้ได้ ไม่สามารถเคลื่อนตัวออกตัวได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเดินทางคนเดียว ไอ้ครั้นที่จะแบบว่า search หาเบอร์แบบช่างในพื้นที่อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่า ช่างคนนั้นที่มาเนี่ย เราจะไว้ใจได้ไหม เพราะเราเดินทางคนเดียวไง เกิด เคราะห์ซ้ำกรรมซัดแบบ double โชคร้ายคูณสองขึ้นมาเงี้ย เราก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นนะคะ การมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เพียงเราโทรไป call center นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าประกันชั้นหนึ่งนะคะ ไม่มีให้นะ นอกจากบางแบบเท่านั้นที่จะมีเสริมเข้า แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่มีบริการนี้ให้ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องพูดถึง สองบวกสามบวกหรือสามเลย ไม่มีอยู่แล้ว แต่ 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 มีแต่อีกแล้วนะคะ วันนี้สำหรับเอ๋ค่ะ ทีมอาจารย์แดงนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่แถมมากับประกัน สองบวกสามบวกและสาม แถมแปลว่าฟรีค่ะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็เลยทิ้งท้ายไว้นะคะว่าสำหรับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆอะค่ะ หากเรามีประกันรถอยู่แล้วเนี่ย เช็คดูก่อนว่าประกันรถของเราเนี่ยมีบริการตัวนี้เสริมให้หรือยัง ถ้ายังไม่มีนะคะ ข่าวดีอีกนั่นก็คือ บริษัทที่ทำอยู่เนี่ยชับสามัคคีประกันภัยอะค่ะ มีตัวนี้ ซื้อเฉพาะตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้ได้เลย และก็ค่าบริการถูกมากๆนะคะ ค่าเบี้ยเพียงปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่ประกันหมดพอดีหรือกำลังมองหาประกันนะคะ ขอแนะนำว่าให้ซื้อประกันภาคสมัครใจ หนึ่ง สองบวก สามบวก หรือสาม แบบที่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย แถมให้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆค่ะ ดิฉันเอ๋วัชราวลี ลูกศิษย์อาจารย์แดงค่ะ